ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ผมมีนี่ครับพี่องค์แรกเลยครับพี่ นี่เป็นนี่ครับพี่ นี่เป็นพระลักษณ์กูนะพี่ยุคทวารนะพี่นะ นี่ครับพี่เป็นนางลำนะพี่นะ นี่ครับพี่เป็นนางนางลำนะพี่นี่สนิมหยกนะครับพี่ แบบนี้นะครับพี่ สนิมหยกครับพี่ขนาดบูชาครับพี่ เขาเรียกว่านางลำอะพี่แต่ชื่อจริงเรียกยังไงผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ สนิมหยกครับพี่ นี่ครับ อุดดินไทยพี่เก่าแบบนี้เลยพี่ นี่ครับผมเอาสองพันบาทครับพี่ สองพันบาทครับ สองพันบาทครับพี่ ยุคทวารนะพี่นะของเก่าของขุดนะพี่นะ นี่ครับพี่ ยุคทวารลาวดีครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ของขุดจากเมืองลพบุรีนะพี่นะพี่เนี่ยครับพี่อำเภอโคกสำโรงครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สองพันบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสองพันบาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่นี่ขนาดบูชานะพี่ใหญ่นะครับ นี่ครับพี่ ชอบโทรมานะครับพี่สองพันบาทนะครับพี่ สองพันบาทนะครับพี่ราคาแบ่งปันนะครับพี่ชอบโทรมานะจ๊ะผมก็รอพี่ๆอยู่นะครับนี่ครับพี่แล้วผมมีนี่ครับ อันนี้รูปถ่ายหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่นี่ครับความสูงสิบหกนิ้วนะพี่นะความกว้างสิบสองนิ้วนะครับพี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามา มาดูนี้นะพี่นะ มีห้องภาพเรียบร้อยเลยนะครับพี่ ถ่ายมีประหลอดนะครับพี่ แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่มีห้องภาพ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ห้องภาพตัวนูนนะพี่นะปั๊มตัวนูนนะครับพี่ผมเอาพี่ๆสองพันบาทนะครับพี่สองพันบาทนะครับพี่กรอบเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ครับพี่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ นี่ครับไอ้ด้านหลังครับพี่ นี่กรอบด้านหลังครับ พี่โทรมานะครับพี่ หลวงพ่อจงนะพี่นะหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพี่แล้วผมมีนี่นะครับเรามาดูพระเครื่องกันต่อ อันดับแรกเลยพี่นี่ครับ มีดหลวงพ่อเดิม นี่ครับพี่ ห้านิ้วนะครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ หัวเป็นด้ามไม้ครับพี่ นี่ครับ แบบนี้เลยพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับห้านิ้วครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหัวเป็นด้ามไม้แกะนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่นะครับชอบพี่โทรมานะพี่นะศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าหกนะครับพี่แล้วมีครับนี่อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ประมาณสักสี่นิ้วครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ฮะพี่อันนี้ไม่ใช่งานนะครับพี่อันนี้ไม่ใช่งานนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่หัวเป็นนี่ครับอันนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะแล้วก็แกะนะพี่นะนี่ครับพี่แล้วก็แกะเป็นหนุมานนะครับพี่ นี่ครับพี่ แบบนี้เลยครับ ช้ำๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผมเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะ นะครับพี่ดูมีมีดครับพี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับพี่ พญานาคเกี้ยวนะครับพี่ นาคเกี้ยวนาคเกี้ยว น่าใช้มากเลยพี่ นี่ครับพี่โอ้โหสุดยอดครับพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะน่าใช้สุดๆเลยพี่จ๋านะครับพี่ <coughs> แล้วก็มีนี่ครับ อันนี้สมเด็จสายยึดนะพี่ หลวงปู่ภูวัดอิน แบบนี้ครับพี่ <coughs> นี่ครับพี่ พร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยพี่นะ พร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ กุมารหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกครับพี่นะตะกั่ว ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพับปิดตาหลวงปู่ผู้ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะ หลวงปู่ผู้วัดนอกครับพี่ แบบนี้เลยฮะ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ เหลือพ่อกลวยครับพี่ มันทองไปเก็บเต็มเลยพี่เนี่ย ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ครับพี่ <coughs> คดกระถินอันนี้มีคดมีสองอันนะพี่นะ คดกระถินพี่กลายเป็นหินหมดเลยครับเนี่ย ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่มีสองอันนะ อันที่สองนะครับมีสองอันอันที่สอง หกร้อยบาทครับพี่ คดกฐินหกร้อยบาทครับพี่ กุมารครับพี่ องค์เล็กๆของหลวงพ่อเต๋ครับพี่ นี่ครับสามงาม หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่สวยครับพี่ พับปิดตานี่ครับ ยันกระบองพี่หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลา สวยพี่สวยมาก ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลังแบบ ผมเอาหกร้อยบาทครับพี่ พระปิดตา ผงคุกรักน้ำว่านสวยปูเอี่ยม หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทครับพี่ พระปิดตาแหวนพิรอด ครับมันรอยลงรักเห็นไหม หลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นเก่าๆไงพี่ ยังมีรอยลงรัก ปิดทองเก่าๆนะเจ็ดร้อยบาทครับพี่วงเนี้ย วงนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ โคตรสวยเลยพี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ หนุมานหลวงปู่สุน เขี้ยวเสือแกะ เก่าๆแบบนี้พี่ ผมเอาหนึ่งพันบาท หนุมานหลวงปู่สุนตัวนี้ผมเอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่หนึ่งพันบาทนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้พี่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันบาทนะครับพี่ วัดระฆัง ผมเอาหกร้อยบาทนี่ใช่ไหมครับพิมพ์ หกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อก ตันเกตทะลุซุ้มหูข้างเดียว ผมเอาหกร้อยบาทครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวย นี่เหรียญสวยนะผมไม่ได้แกะซีนออกเลยพี่เพราะเหรียญเขาสวยมาแบบเนี้ย นะครับ พิธีจตุรพิษเนี่ย นะครับพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญหนึ่งผมได้มาสองเหรียญนะพี่ นี่เหรียญที่สอง ผมเอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ผมได้มาสองเหรียญนะพี่นะ ครับแล้วก็นโมตาบอด มีจาแบบนี้พี่ ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ชอบพี่โทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ อี พี นี้กราบสวัสดีครับ